โอเค ก็วันนี้มี ID สวยนะครับ มาให้อีกแล้วนะ ตัวนี้ราคาอยู่ที่ 1190 บาทนะครับ ก็เป็น ID อีกหนึ่งตัวที่การ์ดจี้ก็ค่อนข้างครบนะ ก็คือแบบ ในราคาพันกว่าบาทนะครับ คุ้มแน่นอน เพราะว่าเติมเกมเอง ก็ไม่ได้ของขนาดนี้นะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูการ์ดกัน ก็มีหมาป่ารีมัสนะครับ มีเกรซ ชูชู เนวนาปลุก บาลิแกะนะ มีเวล่าปลุกด้วย แล้วก็พระสุทนนะครับ แค่การ์ดก็คุ้มแล้วนะตัวนี้ ใครมีงบนะครับ หาไอดีสวยๆไป เล่นหรือไปปั้นต่อ ก็แนะนำตัวนี้เลย พร้อมเล่นแน่นอนครับ จี้เครื่องรางก็มีหมวกสงกรานต์นะครับ แกนหลุมดำ หมวกถุงมือไททัน โอ่งดูด จี้ก็มีประมาณนี้เลย เดี๋ยวไปดูออปชันนะครับ หมวกสงกรานต์ ตัดนางฟ้าครับผม ออกเกาะ ตัวนี้มีออฟกันไกลด้วยนะครับ ก็อยู่ในจี้นี้นะ ป้องกัน 50 แกนหลุมดำ ดูด 77% เลย โอ่งดูด แล้วก็หมวกมังกรนะครับ ตัดนางฟ้า มีเข็มเจาะฟองด้วยนะ ก็เป็นออฟบอกเกาะครับผม ก็จี้ออฟสวยนะครับ การ์ดก็พร้อมเล่น ลูกเต๋าใหม่ล่าสุด ใครที่สนใจซื้อนะ ก็ลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับ ทัก Facebook เข้ามาได้เลย